ชีวาทัยปิ่นเกล้าครับคอนโดมิเนียมสูง 13 ชั้น บนที่ดิน 4 ไร่ 75 ตารางวา 588 ยูนิต ที่มาพร้อมกับระบบ Home Automation ที่สามารถเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันได้สะดวกตั้งติดถนนอรุณอมรินทร์ครับ แถมมีบริการรถรับส่งครับ สามารถเดินทางไปใช้รถไฟฟ้า MRT บางยี่ขันได้สะดวกครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมโครงการครับว่าโครงการนี้มันมีอะไรยังไงบ้าง ตามมาดูเลยครับ ทำเลที่ตั้งโครงการชีวาทัยปิ่นเกล้านะครับอยู่บนถนนอรุณอมรินทร์ทำเลนี้แต่เดิมมีลักษณะเป็นชุมชนที่อยู่อาศัยบริเวณนี้ส่วนใหญ่จะเป็นตึกแถวทาวน์เฮาส์และอาคารพาณิชย์ไม่ค่อยมีตึกสูงมากนักแต่หลังจากที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าแล้วบนถนนเส้นจรัญสนิทวงศ์ก็จะมีอาคารสูงเพิ่มมากขึ้นแต่บริเวณถนนอรุณอมรินทร์อยู่ใกล้กับพระราชวังจึงมีการจำกัดความสูงทำให้รอบข้างๆบนถนนเส้นเดียวกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอาคารสูงไม่เกิน 13 ชั้นการเดินทางด้วยรถยนต์ถือว่าเป็นตัวเลือกในการเดินทางเข้าออกเมืองได้อย่างหลากหลายเส้นทางครับสำหรับใครที่เน้นเดินทางเข้าเมืองบ่อยๆจะสะดวกเนื่องจากออกจากโครงการแล้วก็จะสามารถขึ้นสะพานพระราม 8 ได้เลยใครที่เน้นเดินทางฝั่งถนนจรัญสนิทวงศ์ก็สามารถใช้ซอยอรุณอมรินทร์ 49 ไปทะลุซอยจรัญสนิทวงศ์ 40 ได้เลยโดยไม่ต้องอ้อมเข้าไปแยกบรมราชชนนีให้เสียเวลาสำหรับคนที่ใช้ทางด่วนในทำเลนี้ก็ใกล้กับทางด่วนพิเศษศรีรัชวงแหวนรอบนอกสามารถใช้เป็นเส้นทางเพื่อเลี่ยงรถติดได้ครับการเดินทางด้วยรถสาธารณะถือว่าค่อนข้างสะดวกเนื่องจากโครงการนี้มีรถรับส่ง ตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งในการเดินทางของทำเลนี้ก็คือเรือด่วนครับใกล้กับโครงการที่สุดก็คือท่าเรือปิ่นเกล้าและท่าเรือสังฮีที่ห่างจากโครงการเพียง 950 เมตรช่วยทุ่นเวลาไปได้ดีมากเลยครับรอบโครงการส่วนใหญ่จะเป็นที่อยู่อาศัยแนวราบครับโดยแหล่งความอุดมสมบูรณ์หลักจะอยู่ที่ถนนบรมราชชนนีจะมีห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆและแหล่งไฮเปอร์มาร์เก็ตอย่าง Tesco Lotus เซ็นทรัลปิ่นเกล้า เมเจอร์ปิ่นเกล้าที่มีความคึกคักสูงนอกจากนั้นบริเวณที่อยู่ริมแม่น้ำจะมีร้านอาหารริมน้ำบรรยากาศดีๆให้มาทานข้าวเปลี่ยนบรรยากาศกันสถานที่สำคัญอื่นๆก็จะใกล้โรงพยาบาลศิริราชมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรธนาคารแห่งประเทศไทยครับ Facility ทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ชั้น 1 และชั้น 9 ครับสำหรับที่จอดรถเนี่ยจะอยู่ในส่วนของตัวชั้นใต้ดินนะครับจนไปถึงชั้น 2 เริ่มจากชั้น B1 นะครับจะเป็นพื้นที่จอดรถซึ่งสามารถจอดรถรวมได้ทั้งหมด 217 คัน หรือประมาณ 37% ถ้ารวมจอดซ้อนคันแล้วเนี่ยจะได้ถึง 253 คันครับถือว่าไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับตรงกลางอาคารนะครับจะเป็นในส่วนของตัวพื้นที่สวนครับมองได้เห็นจากพื้นที่ส่วนกลางบริเวณชั้น 1 ซึ่งชั้น1นะครับจะติดกับทางเข้าออกถนนอรุณอมรินทร์ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเข้ามาแล้วจะมี drop off อยู่ด้านหน้าวนรถตามเข็มนาฬิการอบอาคารชั้น1ครับจะมีในส่วนของตัวพื้นที่จอดรถและพื้นที่ส่วนกลางทั้งหมดมีร้านค้าอยู่ด้านหน้ายูนิตถึง5ยูนิตพื้นที่ส่วนกลางที่ชั้น1เนี่ยจะมีโถงล็อบบี้ Creative Co-working Space Kids Room Movie Club ลิฟต์โดยสารนะครับจะมีทั้งหมด 4 ตัวแยกเป็น 2 จุด ฝั่งทิศเหนือและทิศใต้ของอาคารฝั่งละ 2 ตัวทำให้เดินทางไม่ไกลครับ ทางเข้าด้านหน้าโครงการนะครับจะมีพื้นที่สวนหย่อมอีก 1 จุด เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับทางโครงการ เป็นส่วนต้อนรับให้บรรยากาศร่มรื่นครับ บรรยากาศบริเวณ Stylish Lobby นะครับตกแต่งด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนโทนสีเทา ตัดกับสีทองดูสวยงาม มีพื้นที่นั่งเล่นคอยหลายจุด เชื่อมต่อกับจุด Drop Off นะครับทำให้เข้าถึงได้สะดวก Waiting Area นะครับสำหรับนั่งเล่นมีผนังกระจกเหมาะกับการมานั่งเล่นพักผ่อนนะครับหรือเวลามีแขกมาหาก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้สำหรับคุยธุระ Creative Co-working Space นะครับเป็นพื้นที่ทำงานมองเห็นวิวสวนมานั่งอ่านหนังสือ หรือจะนัด meeting นะครับมาทำงานเป็นกลุ่ม โดยใช้พื้นที่นี้รองรับได้เลยครับ ในส่วนของตัว Movie Club นะครับเป็นพื้นที่ดูหนังสบายๆครับจอใหญ่สำหรับคอทีวี ถ้าในห้องเนี่ยดูแล้วไม่เต็มอิ่มก็สามารถมาจับจองในส่วนของตัว Movie Club ได้เลยครับ ชั้น 2 นะครับจะไม่มีพื้นที่ส่วนกลางจะเป็นพื้นที่จอดรถชั้นสุดท้ายก่อนที่จะเป็นชั้นที่พักอาศัยสำหรับชั้นนี้นะครับสามารถจอดรถได้และขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นพักอาศัยได้เลยครับสำหรับลูกบ้าน ส่วนแขกนะครับจะต้องลงมาในส่วนของตัวล็อบบี้นะครับเพื่อติดต่อกับเจ้าของห้องก่อน ส่วนชั้น 9 นะครับจะเป็นในส่วนของตัวสระว่ายน้ำที่จะเป็นสระระบบเกลือ มีพื้นที่นั่งเล่นริมสระเชื่อมต่อกับฟิตเนสสามารถมองเห็นวิวเมืองและสะพานพระราม 8 ได้อย่างชัดเจนเลยครับ ห้องอาบน้ำนะครับส่วนกลางจะมี steaming นะครับแล้วก็ sauna room นะครับแยกหญิงแยกชายได้ชัดเจน และสามารถเดินออกไปยังห้องฟิตเนสที่อยู่เหนือห้อง steam และห้องซาวน่าได้เลยครับ Unit Type นะครับห้องชุดในโครงการชีวาทัยปิ่นเกล้านะครับนับว่าเป็นอะไรที่โดดเด่นมากในด้านทำเลที่ตั้งพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะครับอย่างครบครันโดยเฉพาะระบบ Home Automation นะครับเต็มรูปแบบที่จะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นสะดวกสบายเพียงปลายนิ้วมือครับผม โดยโครงการนี้นะครับจะมีทั้งหมด2 type ด้วยกันนะครับที่พร้อมเข้าอยู่ก็คือ One Bed ครับผมกับ One Bed Plus ในส่วนของตัว One Bed นะครับขนาดพื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ 29 ตารางเมตรนะครับประกอบไปด้วย 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำและ 1 ห้องครัวครับและในส่วนของตัว One Bed Plus นะครับมีพื้นที่ขนาดใช้สอยอยู่ที่ 43 ตารางเมตร ประกอบไปด้วย 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำและ 1 ห้องครัวครับผม เริ่มจากห้อง One Bed นะครับจะเป็นในส่วนของตัวห้อง 1 ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำนะครับเข้าประตูมาแล้วเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว Smart Lock ครับที่สามารถกดรหัสนะครับหรือคีย์การ์ดเนี่ยเดินเข้ามาห้องได้เลยครับ ในส่วนของห้องนี้นะครับจะปูด้วยลายไม้สีอ่อนครับจะทำให้ห้องดูสว่างมากยิ่งขึ้นครับในส่วนของตัวห้องนั่งเล่นนะครับก็จะวางในส่วนของตัวชั้นโซฟานะครับในส่วนของตัวโต๊ะกินข้าวนะครับแล้วก็เชื่อมต่อไปยันห้องครัวเลยครับ ในส่วนของตัวห้องครัวนะครับก็จะเป็นการปูกระเบื้องครับเพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาด เชื่อมต่อกันเนี่ยก็เดินออกมาก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องน้ำในส่วนของตัวห้องน้ำนะครับก็จะเหมือนกันครับผมก็คือจะมีในส่วนของตัวโซนแห้งโซนเปียกนะครับที่สามารถทำความสะอาดได้ง่ายแล้วออกมาจากห้องน้ำนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องนอนนะครับห้องนี้นะครับจะมีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับมีฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวบิวตู้เสื้อผ้านะครับทางโครงการก็ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถวางเตียงขนาด5ฟุตได้สบายๆเลยครับแถมยังมีพื้นที่ใช้สอยด้านข้างอีกพอสมควรนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวระเบียงด้านนอกนะครับที่สามารถเปิดรับแสงลมแสงธรรมชาติได้ส่วนวิวนะครับก็จะเป็นวิวภายในโครงการครับที่สามารถมองได้รอบๆนะครับเห็นโครงการได้ชัดเจนครับผม ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของตัวห้อง one bed plus ครับที่จะมีในส่วนของตัว 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำครับแต่ในส่วนของตัวอีก 1 ห้องนอนเนี่ยเนื่องจากพื้นที่เนี่ยมันไม่ถึง 9 ตารางเมตรครับเราจะใช้คำว่า part แทนครับหรือในส่วนของห้องอเนกประสงค์เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำในส่วนของตัวห้องนอนก็ได้ครับเราจะทำเป็นในส่วนของตัวโต๊ะทำงานนะครับหรือว่าเป็นบิวตู้นะครับเพื่อมาตั้งโชว์สวยๆก็ได้ครับเปิดห้องออกมาแล้วนะครับก็เราจะเจอพื้นที่ในส่วนของตัวห้องครัวครับไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยเราก็สามารถมาทำห้องนี้แยกสัดส่วนกันได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเชื่อมต่อออกมาเนี่ยก็จะมาเจอห้องในส่วนของตัว living room นะครับเราจะวางในส่วนของตัวโต๊ะกินข้าวนะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัวโซฟานะครับแล้วในส่วนของตรงนี้นะครับก็สามารถเอาทีวีมาติดผนังก็ได้นะครับหรือจะวางเป็นชุดลอยนะครับเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับประหยัดพื้นที่เหมือนกันนะครับเพราะว่าห้องเนี่ยมีความกว้างอยู่แล้วในตัวนะครับแล้วก็เดินเชื่อมต่อมาอีกนิดนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องนอนนะครับเป็นห้องนอนใหญ่นะครับจะมีในส่วนของตัวบิวตู้เสื้อผ้าให้อยู่แล้วเราก็จะจัดวางในส่วนของตัวเตียง5ฟุตหรือ6ฟุตก็สามารถทำได้และยังมีพื้นที่ใช้สอยเยอะอยู่พอสมควรอยู่แล้วครับ เข้ามาภายในห้องนะครับจะเจอในส่วนของตัวทางเดินและจะมีในส่วนของตัวพื้นที่ครัวครับที่อยู่ทางฝั่งซ้ายมือและห้องน้ำนะครับจะอยู่ฝั่งขวามือครับ ความสูงของพื้นถึงฝ้าเพดานเนี่ยจะอยู่ถึง 2.55 เมตรปูพื้นด้วยลามิเนตลายไม้นะครับหนา 8 มิลลิเมตรด้วยกันภายในห้องจะมี video phone จาก Comac นะครับที่เชื่อมต่อกับล็อบบี้และแอปพลิเคชันสั่งเปิดปิดไฟแอร์และก็ตัดไฟจากปลั๊กได้เลยครับส่วนครัวนะครับจะเป็นครัวปิดประตูบานเลื่อนกระจก3ตอนกรอบบานอลูมิเนียมนะครับเป็นสัดส่วนที่ดีครับเวลาทำอาหารกลิ่นจะไม่ออกไปภายนอกครับระบายอากาศได้ค่อนข้างดีครับจากทางเครื่องดูดควันภายในห้องครัวปูพื้นด้วยแกรนิโต้ครับทำความสะอาดได้ง่ายครัวจะเป็นเคาน์เตอร์รูปตัว L ครับเข้ามุมพอดีกับห้องนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นพื้นที่วางตู้เย็นกว้างประมาณ 75 เซนติเมตรครับมีช่องเก็บของด้านบนครับจะเลือกแบบในสไตล์แบบโล่งก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นแบบบานปิดก็ได้ครับสำหรับวางของที่หยิบใช้งานบ่อยๆอย่างอุปกรณ์การทำอาหารกระทะหม้อเป็นต้นนะครับด้านล่างก็มีในส่วนของตัวช่องเก็บของใต้อ่างล้างจานมาให้ด้วยเหมือนกัน Top Counter นะครับจะปูด้วยหินเทียมสีขาวนะครับติดตั้ง Backsplash ทำให้ความสะอาดได้ง่ายครับมีอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเตาไฟฟ้า 2 หัว เครื่องดูดควันนะครับระบบปล่อยลมออกจากด้านนอก และด้านอ่างล้างจานเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว flush นะครับภายในครัวนี้จะมีช่องเว้นไว้สำหรับเครื่องซักผ้าด้วยครับจะได้ไม่ต้องเปลืองพื้นที่นะครับเพราะมันจะเป็นการเสียพื้นที่ใช้สอยไปในตัว ห้องน้ำนะครับจะได้เหมือนกับห้องแรกเลยครับคือในส่วนของตัวพื้นที่เปียกและพื้นที่แห้งได้ชัดเจน ตกแต่งด้วยโทนสีขาว ได้กระจกเงาบานใหญ่ครับทำให้ห้องน้ำดูกว้าง ห้องน้ำนี้นะครับจะเข้าได้ 2 ทิศทางครับผมก็คือด้านนอกนะครับแล้วก็ตรงข้ามห้องครัวกับในห้องนอนได้เลยครับทำให้ใช้งานได้สะดวก ในส่วนของตัวอ่างล้างมือเนี่ยก็เป็นเซรามิกสีขาวนะครับจากแบรนด์ American Standard มีช่องเก็บของด้านล่างมาให้ ส่วนโถสุขภัณฑ์ที่ได้มาในห้องนี้นะครับจะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างครับทำให้นั่งสบายไม่อึดอัด ติดตั้งมาพร้อมกับระบบอุปกรณ์สายชำระ และที่แขวนกระดาษชำระครับแบรนด์ American Standard เช่นกัน ตัวพื้นที่อาบน้ำนะครับจะมีฉากกั้นกระจกมาให้ ช่วยให้น้ำไม่กระเด็นออกมาเวลาอาบน้ำครับส่วนสายฝักบัวเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวสายอ่อนจากแบรนด์ American Standard เช่นเดิมครับมีช่องเก็บของที่ผนังมาให้ด้วย Common Area นะครับจะเป็นในส่วนของตัวห้องนั่งเล่นที่พื้นที่วางโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยจะเชื่อมต่อกับห้องอเนกประสงค์เลย พื้นที่ห้องนั่งเล่นนะครับขนาด3คูณ3.2 เมตรครับเหมาะกับการวางโซฟา 2 ที่นั่งครับสามารถวางโต๊ะกลางได้ไม่ขวางทางเดินแน่นอนครับมีระยะดูทีวีเนี่ยอยู่ที่ 2-3 เมตรเลยครับเหมาะกับการวางดูทีวีขนาดประมาณ 40 นิ้วขึ้นไป ข้างโซฟาเนี่ยจะสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ประมาณ 2-4 คนเลยทีเดียวครับ ต่อมาด้วยห้องนั่งเล่นนะครับ ห้องนี้กั้นกระจกด้วยบานเลื่อนนะครับ 3 ตอน กรอบบานอลูมิเนียมสีดำครับ ด้วยประตูบานเลื่อนกระจกทำให้ห้องนอนเนี่ยดูกว้าง สามารถรับแสงธรรมชาติและมองเห็นวิวจากด้านนอกได้ ภายในห้องนี้นะครับกว้างถึง 3.35 คูณ 2.1 เมตรครับเป็นห้องอเนกประสงค์ที่สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทำงานส่วนตัว หรือห้องนอนสำหรับห้องรับแขกก็ได้ครับ ห้องนี้จะมีช่องแสงกว้างเกือบเต็มผนัง มองเห็นวิวได้เยอะทำให้รู้สึกสบายนะครับไม่อึดอัด ต่อมาด้วยห้องนอนใหญ่ครับภายในห้องนี้นะครับจะได้ระเบียงส่วนตัวทำให้ออกไปชมทิวทัศน์นะครับรับลมด้านนอกได้ ซึ่งประตูระเบียงเนี่ยเป็นประตูแบบเลื่อนกระจก 2 ตอนทำให้รับแสงธรรมชาติเข้ามาและมองเห็นวิวได้ ซึ่งห้องนี้นะครับขนาดประมาณ 3.45 คูณกับ 2.6 เมตรด้วยกัน สามารถวางเตียงนอนได้ขนาด 5-6 ฟุตเลยทีเดียว ด้านข้างเตียงของห้องนี้นะครับค่อนข้างกว้างสามารถวางโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งเล็ก ๆ ได้เลยครับ ในส่วนของตัวระเบียงนะครับจะมีขนาด 2.6 คูณ 1 เมตรครับสามารถออกไปใช้งานได้จริงนะครับพื้นกระเบื้องปูด้วยเซรามิกนะครับทำความสะอาดค่อนข้างง่ายอยู่แล้วครับและนี่นะครับคือทั้งหมดของห้อง One Bed Plus ครับที่มีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับคอนโดชีวาทัยปิ่นเกล้านะครับเป็นคอนโดที่มีศักยภาพอีกทำเลหนึ่งนะครับเพราะว่าเดินทางค่อนข้างสะดวกครับไม่ว่าจะเข้าเมืองเนี่ยก็สามารถออกไปทางสะพานพระราม 8 ได้เลยครับและก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำคัญสำคัญหลายอย่างครับเช่นห้างสรรพสินค้าครับไม่ว่าจะเป็นโลตัสนะครับเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเมเจอร์ปิ่นเกล้านะครับในส่วนของตัวเดอะเซนอีกนะครับที่สามารถมาเดินจับจ่ายใช้สอยตามร้านค้าทั่วไปได้ครับในส่วนของตัวบริเวณโครงการนะครับจะเป็นในส่วนของตัวตึกแถวครับที่จะเปิดใช้เป็นร้านของกินครับร้านค้าทั่วไปนะครับสามารถมาเดินจับจ่ายใช้สอยเป็นระยะระยะได้เลย ถือว่าโครงการนี้นะครับมีความอุดมสมบูรณ์และมีในส่วนของตัวความสะดวกสบายในการเดินทางมากครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโรงเรียนและวัดนะครับก็อยู่ในละแวกนี้เหมือนกัน ในส่วนของคอนโดนี้ครับ ถ้าอยู่ชั้นสูงๆเนี่ยเราสามารถมองวิวในส่วนของตัวแม่น้ำเจ้าพระยาและสะพานพระราม 8 ได้อีกด้วยครับ และนี่นะครับคือทั้งหมดของโครงการชีวาทัยปิ่นเกล้าครับที่ผมพาเยี่ยมชมมานะครับ และถ้าถูกใจนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปต่อไปครับผม และในครั้งหน้านะครับ ผมจะพาเยี่ยมชมโครงการไหน ฝากติดตามด้วยนะครับ